ใช้ขบวนรำ เอ่อเยอะมากท่านผู้ชม อลังการมากเลยใช้ นางรำเยอะมากจริงๆอลังการมากท่านผู้ชมจ๋าขอบคุณจริงๆที่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสได้มาเจอเจอนักท่องเที่ยวก็จะเอ่อมาชมความอลังการของประเพณี เอ่อบวชนาคช้างนะครับบวชนาค บนหลังช้างดูสิ สวยงามมาก ใช้ นักแสดงนักฟ้อน ไม่รู้สักกี่ชีวิตอะเนาะมาไม่ทันข้อมูลหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนื่องจากเอ่อ มาไม่ทันนะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม อุ้ยเป็นจังหวะท่วงทำนอง ส สวยงามจริงๆสวยสุดจริงๆ ให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ดู ทำนองท่วงทีความสวยงาม อ่อนช้อยงดงาม ไปกันแล้วกันท่านผู้ชมจ๋า สุดที่จะบรรยายได้ นางรำรำอย่างพร้อมเพรียงกันสวยงามทีเดียว ฝึกซ้อมมาคงจะอย่างสุดยอดซะทีเดียวความสวยงามความอลังการ ดูสิ กำลังแปรขบวนแล้วท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเลย มีเป็นนุ่งผ้าไหมเป็นผ้าสรงผ้าไหมผ้าสิ้นไหมผ้าสรงส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อ อ่าเป็นชนเผ่าดูแล้วก็สีดำกลับกับสีแดงคาดสวยงามทีเดียวครับเป็นผ้าคาดผู้ชายก็จะมีผ้าสรงนุ่งแล้วก็จะมีเอ่อสบายคาดด้วยสวยจริงๆอลังการมากท่านผู้ชม ดูแล้วสะอาดสะอ้าน เพียบพร้อม ในการฟ้อนรำ สวยงามจริงๆ ผ่านไปแล้วสี่นาทีเอ่อเพลงนี้ก็จะ เนี่ยดูสิท่านผู้ชม สวยจริงๆ โอ้ยเป็นบุญตาของนักท่องเที่ยวที่ได้มาสัมผัสได้มาเยี่ยมชมกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนท่านผู้ชมมีโอกาสก็ ปีนี้จบปีหน้าก็ ไม่ควรพลาดนะครับกิจกรรมประเพณีระดับโลกนะมีที่นี่ที่เดียวแห่งนี้แห่งเดียวที่อำเอ่อบ้านตากลางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นั่นเองท่านผู้ชมจ๋ามาดูสิ ชมความอลังการความงดงามความชดช้อยอ่อนโยนสวยงามทีเดียว สวยงามจริงๆงดงามจริงๆอ่อนช้อยสวยงามเหลือเกินเนื่องจากทีมรำทีมฟ้อนก็ ใช้ จำนวนเยอะจำนวนมากด้วยนะครับ ก็ทำให้เกิดความสวยงาม กำลังย่อตัวลงแล้วท่านผู้ชม นะ ต้องต่อให้จะมีโคลนแค่ไหนก็จะต้อง จะต้องรำหลบไม่ได้นะครับ เอ่อก็จะต้อง เอ่อ เพราะว่า ตำแหน่งอยู่ตรงจุดตำแหน่งอยู่ตรงจุด เอ่อตรงจุด ตำแหน่งตรงจุดโคลนก็ต้องนั่งนะครับจะหลบไม่ได้ต้องนั่ง เอ่อเพื่อให้จบ จังหวะที่ฟ้อนรำนั่นเองครับ โอเคน่าจะจบแล้ว
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่คือการแสดงการรำชุด รำบวงสรวงปู่ตาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุยาจีนนะฮะ
รำบวงสรวงปู่ตา สวยงามมาก
เหมือนกับรำแก้วมอนะครับของพี่น้องชาวกุยนางรำทุกคนครับขยับมาเลยขยับชิดกันเลยครับนะทางทางที่ที่ใต้ขยับมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ร่วมพิธีเปิด นะครับ
สวยงามมากเลย
ใช้เป็นพิธีประพิธีที่ศาลาเป็นศูนย์กลางเลยนะครับ
ก็ตอนนี้กำลังรวมตัวนาง
รำสวยงามมากครับเหมือนกับรำแก้วมอซึ่งเราเคยนำไปโชว์
นางรำก็จะมา
กับรายการลูกทุ่งชิงช้าสวรรค์จนได้แชมป์แล้วครับจากโรงเรียนสังขะไม่ธรรมดาเลยนะฮะปรบมือดังๆอีกนิดหนึ่งครับเนี่ยนะฮะเราจำลองไปจากนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อ
นะฮะ ครับแล้วเราก็ต่อไปขอเชิญทางด้านเจ้าหน้าที่อบจด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่อบจได้เตรียมเปิดนะแต่ทางนี้และทางนั้นนะครับก่อนที่จะ ร่วมพิธีเปิดครับเรามีตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ครับท่านจะให้เกียรติกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานประเพณีบวชนาคช้างประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับขอได้เชิญครับนางสาวประกามาศเจริญพันธ์สมาชิกสภาจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ให้เกียรติ กล่าวต้อนรับ นักท่องเที่ยวสำหรับวันนี้นะครับขอได้เชิญครับ
สุพรรณผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มี ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมประเพณีบวชนาคช้างในวันนี้ด้วยความยินดียิ่ง เป็นที่ทราบกันว่าตำบลกระโพอำเภอท่าตูมมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดี ว่าเป็นหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตคนและช้างแบบดั้งเดิมที่หาดูได้ยาก คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวกวย ที่มีความเชี่ยวชาญในการจับช้าง การเลี้ยงช้างและการฝึกช้างสำหรับงานประเพณีบวชนาคช้างในวันนี้ เป็นอีกงานหนึ่งที่สะท้อนอัตลักษณ์ วิถีชีวิตของชาวกวยในการบวชที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสามถึงสิบห้า ค่ำในเดือน หก ของทุกปี และปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เดิมเป็นงานในระดับชุมชนชาวกวย แต่จังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุรินทร์อำเภอท่าตูม สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ องค์การสวนสัตว์ในพระบรมช พระบรมราชินูปถัมภ์ องค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เล็งเห็นความสำคัญจึงได้เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนให้เป็นงานในระดับจังหวัด เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ให้อยู่คู่กับสืบสืบทอดต่อไป รวมทั้งส่งเสริมงานประเพณีบวชนาคช้างให้เป็นงานประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น ตลอดจนเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การประเพณีบวชนาคช้างให้เป็นที่รู้จัก ในงานประเพณีบวชนาคช้างนี้ท่านจะได้ชมขบวนแห่นาคด้วยช้าง ตลอดทั้งขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามตระการตา โดยขบวนแห่จะเริ่มเคลื่อนจากถนนด้านข้างวัดแจ้งสว่างไปยังวังทะลุ เพื่อประกอบพิธีเซ่นไหว้ศาลปู่ตาที่ชาวกวยให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นพิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกวยอย่างแท้จริง ดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ จะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งเกิดความประทับใจในบรรยากาศงานประเพณีบวชนาคช้างในโอกาสต่อไป
บริขารนะท่านผู้ชม
ครับขอบคุณท่าน
เป็นบริขารแปะบริขารสำหรับที่จะ
ส ประมาศ สิริพันธ์หรือสสแอมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคภูมิใจไทยครับปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นคู่ ชุดอุปสมบทเนาะมีบาตรมีไตรจีวร มีเครื่อง อ่าบริขารทั้งหมดนะท่านผู้ชมสำหรับที่
ต่อไปสักครู่นะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเตรียมที่จะเข้าสู่
ไว้บวชท่านผู้ชมจ๋า
เจ้าหน้าที่นะครับผอกรต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ไป ร่วมยืนนะทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่ให้เกียรติมาในวันนี้ทุกท่านนะครับมีสจสมัชชารุ่งวัฒนา
นี่บรรยากาศโดยรอบท่านผู้ชมดูสิคึกคักทีเดียว
สจ พงพัฒน์